วันนี้โอ้ดีใจมากเลยนะคะที่ได้มา อันนี้ก็ค่ะจับมือแน่ ให้บอกซะก่อนได้ไหมเนาะ <laughs> จับมือก่อนกันเลย อันนี้เวทีกับสูงสูง คนโคราช ปาดโอ้คนโพธารามนึกว่าคนโคราชนะคะโอ้ FC ตัวเล็กมาอีกแล้วน่ารักมากเลย นะคะคนอำนาจเจริญมาค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ สวัสดีและก็ทักทายFC แฟนคลับด้วยนะคะ วันนี้ขอบคุณที่เดินทางมาให้กำลังใจนะคะทักทายกับกีตาร์เพลงแรกนะคะเพลงอีสานบ้านเฮาแล้วกันนะคะวันนี้ก็สิลองเพลงอีสานแน่เพลงลูกทุ่งภาคกลางแน่ปะปนกันไปนะคะวันนี้ เสียงก็อาจจะไม่เต็มร้อยสักเท่าไหร่นะต้องขออภัยไว้ด้วยนะคะ ทักทายฝั่งนี้ด้วยนะคะ เป็นจังใดเนี่ยเนาะเอาเพิ่นขึ้นนางชิวแท้ ดูเอาอีสานหูเรื่องบ่เนาะค่ะ บ่ฮู้เอา <laughs> บ่ฮู้คือตอบได้เนาะนี่เนาะ ว่าแต่อำนาจหูเรื่องเป็นจังสิบ่ฮู้ ว่าแต่พยัคฆ์พร้อม ทักทายด้วยนะคะ พ่อแม่แฟนคลับที่อยู่ข้างบนด้วยนะคะเอาเพลงแรกชิวๆแล้วกันนะคะไปกันต่อเลยนะคะ โอเคเอาเพลงซาๆก่อน เพลงช้าก่อนแล้วกันนะคะค่อยๆไล่ไปเรื่อยๆวันนี้ร้องกับบรรยากาศแบบชิวๆ <laughs> ดีใจมากๆเลยนะคะได้เดินทางมามอบความสุขในงานเจ้าพ่อกวนอูในวันนี้นะคะ คอยทางที่นางรองนะคะ ใจ ผู้สาวอำเภอนางรอง ถูกความหม่นหมองครอบครองมานานแดนปี ผู้บ่าวอุบลคนไกลอายบ่ยายดีถนนหมายเลข24บ่มีรถอายผ่านมา รอยความหลังยังฝังใจอยู่ ร้านข้าวขาหมู ข้างทางให้นั่งมองตา เข้ากรุงทุกครั้งเคยค้างนางรองทุกคราเกือบปีแล้วอายบ่มา นั่งกอดสัญญาเหงา ใจ เป็นจังได้หรืออายมีใครครอบครองน้องเป็นนางรองเหมือนชื่ออำเภอหรืออายร้านข้าวขาหมู คงสู้บ่ บ่ได้ ถูกสาวอุบลยืนใจ หรืออายจึงได้ใจ ดำ วอนมนต์คลังเส้นทาง24ดึงอายคนดีหวนคืนมาทวนความจำผู้บ่าวอุบลคนไกลอายอย่าใจดำผู้บ่สาวบุรีรัมย์คอยทางอายอยู่นางรอ ร้องไห้ช่วยกันหน่อยนะคะ ลองสิรอดมานอกวันนี้ เป็นจังได้หรืออายมีใครครอบครองน้องเป็นนางรองเหมือนชื่ออำเภอหรืออายรถเท้าขาหมู คงสู้หมูยอบ่ได้ถูกสาวอุบลยืนใจ หรืออายจึงได้ใจดำ อ่อนมนต์คลังเส้นทาง24ดึงอายคนดี หวนคืนมาทวนความจำผู้บ่าวอุบลคนไกลอายอย่าใจดำผู้บ่สาวบุรีรัมย์คอยทางอายอยู่นางรอ คอยทางอาย อยู่นางรอ ขอบคุณนะคะ เสียงแหบเสียงแห้งไปยังไงก็ขออภัยไว้ด้วยนะคะ เอาไปกันต่อเลยจ้า